ครับผม สวัสดีครับผม เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลาย เสน่ห์มาแล้ว พาเพื่อนพาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรอีกตามเคยพี่น้อง สมุนไพรอยู่สายตาเสน่ห์ นี่ครับผมอยู่ทางหลังผมนี่สมุนไพร มันแม่นอย่างตาเสน่ห์ สมุนไพรบำรุงท่านชายครับผม รับรองว่าแบบนี้ แม่นบ่ตาเสน่ห์ต้นหยาง เดี๋ยวครับสิพามาเบิ่งพี่น้องว่าต้นหยัง ครับผมนี่คือสมุนไพร อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อนี่บำรุงท่านชายได้อย่างดีพี่น้อง บำรุงท่านหญิงท่านชายหั่นละพี่น้องได้ดี สมุนไพรต้นนี้ชื่อว่าชื่ออย่างตาเสน่ห์ สมุนไพรอันนี้ชื่อว่าต้นหัวใจทศกัณฐ์เด้อพี่น้องเด้อ หัวใจทศกัณฐ์เห็นบ่ครับ รูปเพิ่นคือเดียวกับรูปหัวใจนี่พี่น้องนี่ ลำต้นของเพิ่นนี่เป็น เห็ดเชื้อเพลิงได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ เอามาอ้อยฟืนอ้อยไฟได้อย่างดีพี่น้อง ติดไฟเร็วพี่น้องเอ้ย กินได้บ่ตาเสน่ห์กินได้ครับผม มันบ่ได้มีมากมันพี่น้องช่วงนี้ พวกขับมันล่ามขึ้นไปเท่งพวกพี่น้องพวก มากมันเอามาเฮ็ดใดๆกินตาเสน่ห์ มากมันเอามาเฮ็ดข้าวหลามกินพี่น้อง มาข้าวเหนียวแล้วเอาข้าวเหนียวกอกใส่มากมันหั่นแล้วเอามาเผาไฟ แล้วมันสิออกมาสีเล่ๆเขาห้องสีม่วงหั่นแหละพี่น้องห้องสีม่วงเลยล่ะข้าวอ่ะสิออกมาเป็นสีม่วงเลย กินนี่หอมหอมพี่น้อง เขาเอิ้น ภาคกลางเอิ้นหัวใจทศกัณฐ์ บ้านผมเอิ้นต้นหมากข้าวรีบพี่น้อง ภาคอื่นเอิ้นชื่อว่าได้ใดก็บอกให้เด้อพี่น้องเด้อ บ้านผมต้นเอิ้นต้นหมากข้าวรีบพี่น้องนี่บอกพี่น้องหัวใจคือเดียวกับหัวใจเลยพี่น้อง ต้นหมากข้าวรีบบ้านผมเอิ้น เอามากมันหั่นละพี่น้องมาเฮ็ด ข้าวหลามกินพี่น้องเอ้ย มาเข้าแล้วก็เด็ก ใส่มากมันมากมันสิใหญ่เฮา3 นิ้วนี่แหละพี่น้อง2 นิ้ว3 นิ้ว แล้วเอามาเผาไฟพี่น้องมันนี่มันสิหอมหอม กินแซ่บเดี๋ยวมื้อใดคันเห็นมากมันเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่ก่อนมันก็สิเป็นช่วงนี้แหละพี่น้องมากมัน เป็นสมุนไพรในใดตาเสน่ห์เป็นสมุนไพรแบบว่า นี่ครับ เอาใบมันนี่เอาใบของมันนี่ตากแห้งพี่น้อง เอาใบของเพิ่นตากแห้งบดบดเด้อพี่น้องเด้อ บดแล้ว เฮ็ดจังได ตากแห้งแล้วบด แล้วเอามาผสมกับ ไอ้ พริกไทยพี่น้อง เอามาผสมพริกไทย แล้วก็เอามาผสมกับน้ำผึ้งพี่น้องเฮ็ดลูกกลอนกินเด้อครับเด้อ เฮ็ดลูกกลอนกินสิบำรุงกำลังท่านชายได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย บ้านไผ่มีเมืองไผ่มีแถวใดมีตามโคกตามป่าให้เก็บมาตากแห้ง ตากแห้งบ่มีเครื่องบดก็เอาครกแล้วเฮาตำพี่น้อง ตำให้มันมุนๆๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาพริกไทยใส่จักหน่อย แล้วก็เอาน้ำผึ้งผสมพี่น้อง ปั้นเป็นลูกกลอนกินเลยพี่น้อง สิเป็นยาบำรุงท่านชายได้อย่างดี หัวใจทศกัณฐ์เป็นไดพี่น้องงามบ่พี่น้องคือบ่คือหัวใจทศกัณฐ์บ่ งามงามพี่น้องผมสิเก็บให้พี่ให้น้องเบิ่ง มันอยากดับไปแล้วพี่น้องมันบ่อยากมีล่ะ เพราะอย่างมันอัน เพิ่นตัดไม้ตัดป่ามันบ่อยากมีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละหัวใจทศกัณฐ์ ป่าไม้มันบ่อยากมีแล้วก็ต้นอันนี้ก็บ่อยากมีพี่น้องเอ้ย ต้นนั้นก็มีอยู่ทางเข่งพี่น้องพวก แต่มันทางบ่มีมากพี่น้องเอ้ยคันมีมากเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จี้เข้านี่โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ยจี้เข้า บ่มีพี่น้องต้นนะ เอา คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ท่านชายอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อให้เอามาตากแห้ง แล้วก็ตำบดให้มันละเอียดแล้วก็เอามาอัน ผสมน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ย ผสมน้ำผึ้งแล้วก็มากินมื้อละก้อนสองก้อนมื้อละก้อนสองก้อนเดี๋ยวกำลังท่านสิ กลับคืนมาพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ